รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย BAAC สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับรายการรู้ไวไม่ป่วย
รู้ไวไม่ป่วย
รายการที่จะช่วยเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของทุกคนให้ดีขึ้นตั้งแต่วันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะพี่การ
น้องมั่นค่ะค่ะ ก็ยังคงอยู่เห็นไหม
<laughs> ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะเทปนี้
เราก็ใส่ชุดสบายๆตลอดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ชิลๆมากเลยค่ะวันนี้เริ่ม
ชิวเห็นไหมเห็นไหมชิวๆมากเลยเห็นไหมนางยังสู้อยู่
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็ยังคงมาแทนพี่ต๋องนะ
ใช่ค่ะวันนี้
ก็เป็นตัวแทนของ BAAC ที่จะมาชวนคุยกันเรื่องของ
ใช่บอกเล่าสุขภาพกันนะคะที่ทำให้เรื่องวิชาการกลายเป็นเรื่องที่น่ารู้แล้วก็พร้อมได้รับความสนุกจากพวกเราไปด้วยค่ะ
ใช่ นี่ก่อนอื่นถามก่อนวันนี้พี่มีคำถามมาถามม่านกินยาเยอะเปล่าปกติ
ใช่ ปกติกิน เกือบทุกวันเลยค่ะแต่ว่าเป็นยาเกี่ยวกับฮอร์โมนใช่
อ๋อโอเค
ตัวเนี้ยงดไม่ได้ <laughs> แต่ว่าเอฟเฟกต์ก็มาเหมือนกันค่ะใช่
อ๋อ โอเค พี่ก็เคยเจอนะบางคนอ่ะเขาก็แบบ กินยาเยอะมาก
อืม
คือครั้งเดือนหนึ่งต้องแบบมีเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ไม
ตัวพี่การเองอะค่ะกินแบบอืม่ไม่เลยใช่ไหมคะ
คือพยายามเลี่ยงสุดฤทธิ์แม้กระทั่งถ้าปวดหัวถ้าไม่รู้สึกเยอะมากก็จะไม่กินอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบสู้อะไรอย่างเงี้ยใช้วิธี
อืม ได้ <laughs>
หายใจสู้หายใจเข้าหายใจออกอะไรเงี้ยสู้เพราะว่ามันทำไมนะม่านเห็นม่านเตรียมมาบอกว่า
อืม ได้ ก็วันนี้อะค่ะพอดีหนูไปเห็น topic หนึ่งน่าสนใจมากเลยอยากจะมานำเสนอพี่การแล้วก็คุณผู้ชมในวันนี้ค่ะก็คือกินยามากซ้ำซ้อน
อืม อืม อ่า อืม อืม
จะทำให้อันตรายไปถึงตับวายไตวายแล้วก็
อืม
เสียชีวิตได้ในที่สุดค่ะใช่
โอ้โห ก็ร้ายแรงเนาะ
ซึ่งแบบน่ากลัวมากฟังดู topic อาจจะไม่ได้ยาวมากแต่ว่าเอ้ยทำไมมันอันตรายหรือว่าร้ายแรงขนาดนี้ก็เลย
อืม
มาชวนพี่การคุยกับคุณหมอวันนี้ดีกว่าใช่เพื่อจะได้รู้ไปเลยว่าเอ้ยจริงๆแล้วการกินยาเนี่ยมันจริงๆแล้วมันดีหรือว่ามันร้ายกันแน่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ ใช่เพราะว่า เสีย เพราะว่าบางคนพี่เคยกินทุกวัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นั้นชวนหมอหน่อยคุยเลยดีกว่านะ
อืม
ได้ค่ะพี่การ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมอ
สวัสดีค่
พี่การสวัสดี
หน่อยค่ะ
ะ
ค่ะน้องม่านค่ะ
เขาก็คงไม่ได้กินยาอะไรมากมายหรอกหมอหน่อยอ่ะใช่ไหม
เรากลัวเราไม่ชอบยา
แล้วถ้าเกิดมีปวดหัวไหมหมอหน่อยมีปวดหัวไหม
มีค่ะก็มาถ้าเริ่มต้นคือเราก็ประเมินก่อนว่าเราปวดหัวจากอะไร
ใช้วิธียังไง อืม
ต้นเหตุของการปวดหัวคืออะไร
อืม
ถ้าสมมติว่าปวดหัวเป็นปัญหาเป็นเรื่องที่เราต้องคิด
อืม
นอนพักก่อนแล้วค่อยคิดใหม่
อื
อ๋อแป๊บหนึ่งแต่
อืม
ม
ปวดหัวจากเมื่อคืนไม่ได้นอนรีบนอน
พักผ่อนไม่พอ
พักผ่อนไม่พอหรือเปล่าปวดหัวจากกินเมื่อกี้กินอาหารผิด
เติมไปอืม อืม
กินอาหารที่ไม่เหมาะกับร่างกายหรือเปล่า
มีด้วยเหรอหมอหน่อยมีด้วยเหรอ
อุ้ย มีค่ะเพราะบางทีเหมือนเราต้องจำเป็นต้องไปกิน งานเลี้ยงวันเกิด
อ่
ค่ะ
จำเป็นที่ต้องแบบเฮ้ยมันต้องบุฟเฟ่ต์วันเนี้ย
า อ่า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 ก็มีบ้าง
มันก็มีค่ะ ก็มีบ้างก็มีบ้าง
แต่ว่าหลายๆคนที่เคยมีอาการแบบที่คุณหมอบอกค่ะส่วนใหญ่ก็จะ
อืม อืม
ตัดสินเร็วก็คือกินยาก่อนเลย
เออใช่
ใช
อืม
ใช่เจอบ่อยมากเลยอะ
่
อืม
เฮ้ยมันกำลังจะปวดแล้วกินไว้ก่อน
กินก่อน
ก็นี่ไงที่เคยเล่าให้ฟังที่เคยเล่าให้สองคนนี้ฟังว่า
ค่ะ
มีน้องที่พี่รู้จักอ่ะ
ค่ะ อ่ะ
อืม
เขาใช้คำว่าตอนแรกเขากินแบบปวดแล้วกินหลังๆอ่ะ กินดัก
กินดักก่อนเลยอืม
ดักไว้ไม่ให้มันปวด
อืมเจอบ่อยมาก
เออ
ใช่ค่ะ
เลยอ่ะไม่ดีเลยค่ะไม่ดีจริงๆอืม
เนี่ยก็เลยชวนคุยกันวันนี้ว่าตกลงไอ้กินยาเยอะๆดีไม่ดีมันเสี่ยงยังไงอะไรยังไง
มันดีไม่ดีใช่ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
คืออยากจะทุกคนเนี่ยจะรู้สึกว่าอะไรก็ตามเป็นเม็ดอะมันคือ
อืม
เคมี
อืม
มันคือยาทั้งหมดเลยคือ
ค่ะ
อืม
มันก็จะมีทั้งคนมองว่า ตัวยาเนี่ยจำเป็นต้องกินนะ
อืม
บางทีก็บอกยามันคือเคมีห้ามกินเด็ดขาดอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆอยากแยกอย่างนี้ค่ะว่าเวลาเราดูค่ะเอาง่ายๆเลยเราจะเจอพาราเซตามอลในอาหารไหมคะพี่กินแตงกวาพี่จะได้พาราไหม
อืม ไม่
ไม่ได้ค่ะ
พี่กินส้มพี่จะได้พาราไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่
ไม่เพราะฉะนั้นเวลา
อืม
สมมุติเรากินส้มจะได้ตัววิตามินซีถูกไหมคะ
ค่ะ
อืม
พอวิตามินซีเข้ามาในร่างกายเนี่ยเราคุ้นเคยไหมคะ
อืม
อืมคุ
เราคุ้นเคยเพราะเรากิน
ใช่ค่ะ
อืม
ฝรั่งก็มีวิตามินซี
อืม
มะนาวมีวิตามินซี
ค่ะ
ถ้ารับตัววิตามินซีเข้ามาเนี่ยร่างกายค่อนข้างคุ้นเคยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเอาล่ะเราอยากจะรับวิตามินซีโดสที่สูงขึ้นเราอาจเป็นเม็ด
อืม อืม อืม
อืม
เราเอาแบบว่าเอาตัวผลไม้เนี่ยเอาน้ำตาลออกไปซะสกัดมาแต่วิตามินซีอาจมาเป็น
อืม
super nutrient ใน1เม็ด
อืม
เป็นวิตามินซีเหมือนเดิมใส่เข้าไปร่างกายรู้จักไหมคะ
ก็น่าจะ
มันก็คือวิตามินซีแต่ว่าปริมาณมันดูเยอะแต่
วิตามินซี
ค่ะ
ร่างกายรู้จัก
อ่า
เพราะมันคือเจอประจำเลยอะ
อืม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 
เจออยู่แล้วเรียกง่ายๆเลย
เจออยู่แล้วฉันสามารถที่จะเคลียร์ด้วยแบบชิลอะสบายเพราะ
อืม อืม
ค่ะ
ฉันเจอบ่อยแต่พาราเซตามอลฉันไม่ได้อยู่ในอาหาร
อืมอืม อืม
ตัวยาทั้งหมดไม่ได้มีในอาหารไม่ใช่เรื่องปกติในการกำจัดออกเพราะฉะนั้นถ้ารับมาหนึ่งตัวโอ้โหทุกคนต้องแบบเฮ้ยมันคือตัวนี้มันเป็นตัวที่เราไม่คุ้นเคยนะต้องผ่านตับต้องผ่านไตนะขับปัสสาวะทิ้งมันต้องใช้พวกโรงงานในการเคลียร์ออกเยอะกว่า
อืม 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 อืม
อืม
อืม
นั่นคุณหมอหมายถึงว่ากำลังจะบอกว่ายากับตัววิตามินเสริมอาหารนั้นคือมันต่างกันจุดตรงนี้
ใช่
อืม
นั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆเราควรจะเริ่มจากแยกไอ้ตรงนี้ก่อน
ต้องแยกก่อนต้องแยกก่อนเพราะว่าเจอประจำเลยค่ะพอแนะนำอาหารเสริมไม่กินหรอกอยากเล่าเคสอีกแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะเล่าเล่าเล่าชอบชอบชอ
เราละค่ะ
<laughs> เป็นคนแบบนี้อ่ะ
บฟังเรื่องคนอื่น ไม่จริงๆพวกเคสเนี่ยดีนะ
ใช่ค่ะ
มันทำให้เรามาย้อนดูตัวเองเออ
ค่ะ อ่าค่ะ คนไข้เนี่ยอายุ60แล้วก็เป็นเภสัชกรเภสัชกรรู้เรื่องยาไหมคะ
อืม อืมรู้ส
รู้อะค่ะรู้
รู้
ิ
แน่นเลย
แล้วแกก็รู้เลยว่ากินยาเยอะไม่ได้คุณหมอเพราะยามันไม่ดีต่อสุขภาพอันนี้ถูกช้อย
อืม
ค่ะ
ที่หนึ่ง
อ่ะ
แกก็ยกมาทั้งตะกร้าเต็มไปด้วยวิตามิน
ที่แกกิน
ที่แกกินก็ในเมื่อวิตามินตัวนั้นก็ดีตัวนี้ก็ดีตัวนู้นก็ดีตัวก็มันดีตั้งเยอะตั้งแยะถูกไหมคะเราจะไม่กินได้ยังไง
อืมอืม ที่สองแล้วก็แกกินเลยแกขาย
แกกินแกกินแกกิน จัดเต็มมาทั้งตะกร้าแกกินแล้วแกก็บอกว่าปึ้ง
อืม
นี่หมอดูผลเลือดสิเอาผลเลือดจากโรงพยาบาลมาเพิ่งเจอกันครั้งแรก
เออ
ตับอักเสบหมอบอกเพราะกินวิตามินเนี่ย
เออ
แล้วยังมาให้จะฉีดวิตามินเขาอีก
เออ
อืม
ตับอักเสบไม่พังกันไปใหญ่เลยเหรอ
เออ
เราก็เลยเอ๊ะตับอักเสบจากวิตามินจริงหรือเปล่าวะ
อืม
อุ้ยตับอักเสบจริงค่าตับขึ้นไปแบบค่าตับปกติอะค่ะไม่ควรเกินสัก30แกเปลือบ200อะแล้วก็
อืม
อืม
เฮ้ยมันจริงหรือเปล่าพอมาดูวิตามินโอ้วิตามินที่ทานไม่ได้เหมาะคุณพี่เลยค่ะ
อืม อืม อืม
หมอก็โละตะกร้านั้นทิ้ง
ทำไมอ่ะนางกินอะไร
นางกินแบบอันที่เขาว่าดีแต่ไม่เหมาะกับนางอะค่ะ
อืม
อืม
คือเหมือนกับว่าพี่การบอกว่าเฮ้ยตัวนี้ดีมากเลยหมอเอ้ยพี่การกินด้วยสิดูตัวเองยังกินได้ไหมยังไงอะไร
เออ อืม อ่ามันไม่ได้เหมาะกับทุกคน
ใช่
น้องม่านบอกอุ้ยฮอร์โมนตรงนี้ม่านกินแล้วผิวเด้งคุณหมอกินเหมือนม่านสิอีนี้กินได้ไหม
อืมอืมอืม อืม
เพราะแต่ละคนก็จะมี
ไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
การกินไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
มันไม่เหมือนกันค่ะเราต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยอันดับแรกกลับมาเรื่องเดิมตัวสุขภาพหรือยัง
อืมอืม อืม
เราพร่องอะไรเราเกินอะไรเราขาดอะไร
อืม
เราต้องเติมไม่ถูกจุดอย่าใส่อันที่เกินให้เติม
อืม
ค่ะ
เฉพาะที่ขาดไป
อืม
พอเห็นภาพไหมคะ
อืม
อาหารเสริมทำไมคนถึงคุณหมอโรงพยาบาลหรืออะไรก็ตามหรือที่เมื่อก่อนที่หมอเขาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยหมอก็รู้สึกว่าคนไข้อยากกินอาหารเสริมเลยเพราะรายละเอียดมันเยอะ
อืม
จะให้นั่งอธิบายเนี่ยขอเวลาคนละชั่วโมงแล้วกัน
อืม
ต่อเคสแต่ปัจจุบันมันไม่ได้ไงคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้เคสนี้นะ หมอโละตะกร้าทั้งตะกร้าแล้วจัดใหม่อีกหนึ่งตะกร้า คนไข้ก็แบบหมอโรงพยาบาลเขาห้ามกินอาหารเสริม
อืม
ไม่ก็ตกใจทำไมหมอจัดอีกตะกร้าหนึ่งมาล่ะ
อืม
บอกพี่ตะกร้าเนี้ยเพื่อตับ
อืม
พี่ลองแกล้งเชื่อหมอดู
อืม
เพราะหมอให้พี่ตามผลเลือด
อืม
พี่ลองแกล้งเชื่อหมอดูแล้วก็มาให้ตัววิตามินแกก็เอาละมาแล้วเนาะเสียสตังค์เอาสักตั้งนึง
อืม อืม
ดีขึ้นลดลงไปครึ่งนึงเลย
อื
แกก็เลยแบบ
ม
อ้าวตกลงวิตามินมันยังไงเนี่ยหมอพี่กินไม่ถูกกับพี่
อืม
แล้วพี่ก็ไม่รู้เลยว่าอะไรมันไปตีกับอะไรยังไงไม่รู้ว่าเขาบอกว่าดี
อืม
พอถูกหลักปุ๊บก็เริ่มจับทางถูก
ถูกต้อง
อื
ค่ะ
ค่ะแล้ว
ม
เราเหมือนกับว่าเราไม่ได้มันก็มีหลายอีกค่ะมีก็มีบอกว่ากินกินหยุดหยุดได้ไหม
เออ
เดี๋ยวมันตกค้างไง
ใช่
เออ
กิน2วันหยุดเปลี่ยนชนิด
บางคนเขาเคลียร์
เป็นบ่อยมากค่ะอย่างเงี้ย
ท้องเคลียร์ท้องเอาม่านด้วยเหรอ
คิดเองใช่ค่ะตั้งกฎเองค่ะส่วนใหญ่
ล้างกดเอง
ไหนไหนเดี๋ยวความกฎของม่านดีกว่าไหนเล่ามาสิกฎของหนูคือ
คือหนูเคยกินตัวที่มันกดฮอร์โมนนะคะ
อ่า
คือเคยกินครั้งหนึ่งแบบว่าวันละ1เม็ดเลย
อืม
จริงๆอ่ะบางเพื่อนบางคนอ่ะกินแค่แบบวันละครึ่งเม็ด
อืม
เคยกินแบบว่า
อ๋อ
วันละเม็ด2 อาทิตย์ติดกันอ่ะผื่นที่ขาขึ้นเต็มหมดเลย
อืม
อ๋อ
ใช่ค่ะคุณหมอแล้วทีนี้พอสักพักหนึ่งพอมันหายปุ๊บเราก็เลยมาตั้งเองว่าอุ๊ยในเมื่อฉันกินทุกวันแล้วมันเป็นก็กินวันเว้นวัน
เยอะไป
อ๋อ
หรือว่า 2 วันติดแล้วก็เว้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ทฤษฎีตัวเองส่วนใหญ่
อืม แพทย์ หญิงคุณหญิงม่าน แพทย์หญิงคุณหญิงม่านวิชิตชัยเองแบบว่าแจกยาเอง
ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้คือแบบไอ้หนูเซตระบบของหนู
ใช่ค่ะ มันก็
เออ
อาจจะผิดนะคะแต่ว่า
อืม
ก็
ผื่นก็หาย
คงจะสัใช่ค่ะ
ได้ไหมคะหมอหน่อยแบบนี้ได้ไหมคะ
คือจริงๆต้องมีผู้เชี่ยวชาญค่ะต้อง
อืม
ใช่ค่ะ
มีคือทุกๆเรื่องอันดับแรกเลยจะกินอะไรจะใส่อะไรจะฉีดอะไรทำไมต้องทำทำไมต้องกินทำไมต้องฉีด
อืม อืม
อื
อื
ม
ต้องรู้ก่อนค่ะไม่ใช่เฮ้ยอยากทำมาทำเลยแล้วกันเดินมาหาน้องม่านน้องม่านพี่ขอฉีด
มอืม อืม
ขอฉีดหน่อย
วิตามิน น้องม่านไม่ให้ฉีดนะคะ
อืม อ
พี่ม่านขอดูผลเลือดหน่อยพี่คุยกับหมอม่านหรือยัง
ืม อืม
ที่นี่ไม่ได้แบบว่าแบบคุณเดินมาปุ๊บปั๊บฉีดได้ทุกสิ่งอย่างที่ต้องการไม่ได้ค่ะเพราะว่าพอ
อืม อืม
อย่างที่เรียนค่ะยากับอาหารเสริมมันไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วช่วงคนไข้แต่ละช่วงเนี่ย
อืม
ไม่เหมือนกันอีก
อืม
อืม
ช่วงนี้พี่การ stress สมมติช่วงนี้พี่การต้องไปเผชิญฝุ่นนู่นนี่นั่นพอหมอดูผลเลือดแล้วอุ้ยพี่การต้องดีท็อกของเสีย
อืม อืม
แต่มาช่วงนึงพี่การ clean สุดๆกินน้อยมากหมอไปดีท็อกอีกพี่การแบบโอ้โหพี่เพลียเลยทำวิตามินที่หมอพี่แบบเพลียร่างมาก
อืม อ๋อ
พี่แทบไม่มีสารอาหารอะไรเหลือแล้วเนี่ย
ถึงว่าสิบางคนที่เขาทำ chelation หรืออะไรเงี้ยคือของพี่อ่ะไม่เคยรู้สึกเอฟเฟกต์อะไรเลยแต่บางคนอ่ะเขาจะรู้สึกเพลียบางคนไข้ขึ้นร่างกายมันไม่เหมือนกัน
จ้ะ ไม่เหมือนกันบางเคสมาทำตอน
ใช่ค่ะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มาประจำเดือน
ใช่
อืม
มันเพลียด้วยตัวมันเองอยู่แล้วค่ะแล้วพี่ก็มา double ด้วย
อืม
chelation หนูอีก
อืมแล้วทำไมพี่ไม่เคยเพลียเลยอ่ะ
ก็ยิ่งไปใหญ่เลย
แสดงว่าพี่ healthy หรืออีกจุดหนึ่งคือยังไม่ถึงระดับของพี่ตัววิตามินที่ให้ต้อง
จริงๆ หรือ อืม
high dose กว่านี้อีกแต่จริงๆกับผลเลือดของพี่การนะกับผลเลือดของพี่การ
อืม อืมอืมเออเห็นไหมแต่ร่างกายเพราะว่ามีน้องๆทีมงานมาเขาพอทำปุ๊บเขารู้สึกว่าเขาเป็นไข้
ค่ะ อ๋อแสดงว่ามีอีกเยอะให้เอาออก
เออ เอาเหรอถ้าอย่างนี้ใช่ไหม
ครั้งเดียวไม่พอ
ใครเพลีย
ครั้งเดียวไม่
ครั้ง
ใคร
พอ
เดียวไม่พอใช่ใช่
เพลียนี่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 เนี่ยอ๋อนู่น
ครั้งเดียวไม่พอต้องจัดหนักอีก
อืมเพราะพี่ก็ทุกครั้งไงเพราะพี่ทำเสร็จปุ๊บพี่ถ่ายรายการต่อแล้วก็ไม่เคยเออชิลจะไม่เคยรู้สึกว่าอ่อนเพลียหรืออะไรอย่างเงี้ยอืมอ่ะนี่คือความแตกต่างของร่างกายที่ทุกคนต้องรู้ตัวเองก่อน
ชิล เลย ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
วิตามินอาหารเสริมไม่ได้เหมาะ
กับ
ใช่ค่ะ
กับแบบทุกคน
ร่างกายใช่
คือเอาจริงๆค่ะประเด็นที่บอกว่ากินบ้างไม่กินบ้างพี่เขากับประเด็นนี้เนาะกินบ้างไม่กินบ้างเนี่ยจริงๆอาหารเสริมมันไม่ใช่ยาค่ะ
อืม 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 อืม
ยากินเพื่อให้อาการนั้นหาย
ค่ะ
อืม
ถูกไหมคะแต่อาหารเสริมกินปุ๊บอาการไม่หายอ่ะ
อืม
เพราะเรากินเพื่อฟื้นฟูหรือป้องกันเพราะฉะนั้นการฟื้นฟูหรือป้องกันเหมือนพี่ต้องกินวิตามินซีเยอะพี่กินฝรั่งทุกวันเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ไปสักช่วงหนึ่งพี่จะป้องกันเรื่องหวัดได้เห็นภาพไหมคะแต่พี่กินวันนี้พี่ไม่สามารถป้องกันหวัดพรุ่งนี้
อืม
เออ
พอเห็นภาพไหมคะแต่คือยาเนี่ย
อืม ค่ะ
ปึ๊บกด
กด
อืม
อย่าเป็น
อืม
ห้ามไอ
ใช่
อืม
แล้วจริงๆแล้วค่ะคุณหมอ
จ้ะ
ยามีทั้งหมดกี่ประเภทบ้างอะคะถ้าเป็นยา
โอ้จริงมีเยอะมากเลยค่ะมีเยอะมากเลยยากลุ่มยาฆ่าเชื้อนะคะ
ใช่
อืม
antibiotic กลุ่มยาที่เป็นพวกของแต่ละโรคแต่ละระบบ
อืม
นะคะเรื่องของตัวยาไทรอยด์เรื่องของตัวสเตียรอยด์กดภูมิคุ้มกัน
อืม
อันนี้เจอบ่อยมากเลยอะหาสาเหตุไม่ได้สเตียรอยด์ก่อนละกัน
อืม อืม
โอ้
แล้วเนี้ย
อืม
ต้องระวัง
หนูเห็นแบบว่าบางคนก็อาจจะเป็นโรคแล้วก็กินเพื่อรักษาบางคนก็ปวดหัวปวดท้องอะไรเงี้ยก็กิน
อืม อืม
ใช
ทีเนี้ยการกินสะส่มมากๆเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มันส่วนใหญ่เขาจะเอฟเฟกต์ยังไงบ้างคะหมอ
เดี๋ยวเราต้องพักกันสักแป๊บหนึ่ง
อ๋อ พักก่อนใช่ไหม
อันนี้คำถามนี้นะหมอหน่อยจันนะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ
<laughs> ดีมากกดไลค์ค่ะ
ได้ค่ะ
ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน O3 รุ่น G1 ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะ เรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรียควันบุหรี่ แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ แล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะ จะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะ ปกติราคา 1,590 บาท ตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะ เข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะ หรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ สนับสนุนโดย BAAC โอ้โห ฟังแล้วกินยาเยอะนี่อันตรายกว่าที่คิดเลย แต่ว่าก่อนจะไปคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชม วันนี้ BAAC มีอะไรมามอบคะน้องม่าน
วันนี้นะคะก็เป็นสิทธิพิเศษสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็คือเราจะเปิดโอกาสให้ลงทะเบียน
อืม
ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสำหรับการรับประทานยาหรือว่าวิตามินเสริมอาหารของตัวเองในแต่ละคนนะคะว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยควรจะรับประทานวิตามินเสริมอาหารแบบไหน
อืม
หรือว่ายาที่กินอยู่นั้นดีกับตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม โทรมาที่
02 277 2818
อืม
หรือ 083 016 5141 หรือ add ไลน์ที่ ID @BAAC ค่ะ
ทันทีที่จบรายการนะคะ โทรกันเข้ามามาต่อเมื่อกี้ม่านถามหมอหน่อยครั้งคำถามหนึ่งเมื่อสักครู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือว่าจริงๆแล้วตัวยาเนี่ยค่ะ ถ้าเรากินแบบมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคนป่วยหรือว่าปวดท้องปวดหัวอะไรก็ตาม
อืม อืม
กินสะสมเยอะๆ มันเอฟเฟกต์อะไรกับเราบ้างคะคุณหมอ
อืม
โอ้จริงๆเยอะมากเลยค่ะ ต้องเรียนว่าถึงแม้เรากินเองโดยไม่ปรึกษาแพทย์เนาะ
อืม
หรือปรึกษาแพทย์เอฟเฟกต์เยอะต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
อืม
คือจริงๆเนี่ยยาใช้เมื่อจำเป็น
อืม
เมื่อต้นเหตุของการกินมันหายไปแล้วไม่ต้องกินแล้วค่ะ
อืม
ที่เราเจอบ่อยมากๆเลยก็คือเรื่องตับกับไตใช่ไหมคะเอาง่ายๆเลยยาเบาหวาน
ค่ะ
อืม
ตัวยาเรื่องของเบาหวานเนี่ยค่ะถ้าเราอยู่ในการดูแลของคุณหมอจะสังเกตว่าคุณหมอจะเช็คเลือดเราตลอดเลย
อืม
ไตเป็นยังไงน้ำตาลดีไหมตับเป็นยังไงบ้างเพราะผลข้างเคียงจากยา
ค่ะ
อืม
มีปัญหาเรื่องของตัวไตได้ เ
อื
อืม
พราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องดูควบคู่ว่าไตเรากับยาเบาหวานตัวเนี้ยมันโอเคกันหรือเปล่า
ม
เพราะเจอหลายเคสมากเลยค่ะ
อืม
กินยาต่อไปเจอด้วยตัวเองเลย กินยาเบาหวานประมาณสัก5ปีคนไข้เป็นโรคไต
อืม
อื
ต่อรับไปอีกโลกนึงจ้ะ
ม ใช
แล้วไปอีกโรคห่นึ่ง
เป็นแพ็กเกจใหม่
ถูกต้องค่ะคือทั้งตัวอาหารเบาหวานเองผลข้างเคียงคือไต
แพ็กเกจคู่
อืม
ยาเองกระทบไต
ค่ะ
แต่เขาถ้าคนเป็นเบาหวานก็ถ้าคนเป็นก็บางทีบอกเป็นโรคก็ไม่ได้ไงเขาจำเป็น่ต้องกินยาอย่างเงี้ยหมอ
ใช
มันจะมีตัวจริงๆแล้วค่ะมันจะมีตัวถ้ามองกลุ่มอาหารเสริมมันจะมีตัวช่วย
อืม
อื
อ่ะ
เรื่องของยกตัวอย่างเลยถ้าเป็นการควบคุมน้ำตาลคือกลุ่มวิตามินดี
ม
อืม
เราได้เช็ควิตามินดีไหม
อื
ค่ะอืม
ม
กลุ่มสารที่พวกเป็นพวกแร่ธาตุทั่วไปอะโครเมียมแบบเนี้ยคือบางทีเราไม่ได้คิดถึงพวกกลุ่มสารอาหารที่มันช่วยได้ ALA ปัจจุบันมีทั้งกินและฉีด
อืม
ค่ะ
หรือว่าตัวที่เป็นพวกกลุ่ม resveratrol หรือใครที่ชอบจิบไวน์แดงอะนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะยังพอได้นะ
อืม อืม
แต่ทีนี้ค่ะพอเวลาที่เราส่วนมากที่เจอเนี่ยคือกินแล้วบางทีไม่ได้ไป follow up
อืม
ก็คือคุณหมอก็จ่ายยาตัวนี้ตลอดค่ะ
ค่ะ
ก็เจอกันทีไรก็ตัวนี้หมอทำไมต้องไปนั่งรอเสียเวลา
อืม อืม อืม
พี่ก็ซื้อยาเลยสิ
อืม
อืม
พี่ก็ไม่ได้เช็คเลยสิ <laughs> ว่าไตพี่ไประดับไหนแล้วพี่ไม่ได้ปรับยาเลยพี่ซื้อยากินเองและพี่ก็
อ๋อไปยังไง อืม อืม อืม
manage ด้วยตัวเองอ้าวน้ำตาลเจาะแล้วขึ้นเติม2
อืม
เม็ด
อ
แสดงว่าไตหนูเริ่ม
ืม
ไตหนูเริ่มมาแล้ว
เดี๋
<laughs> แล้ว
แล้วไม่
ยวเดี๋ยว
ตับล่ะคะคุณหมอ
ได้เช็คด้วยเราไม่ได้เช็คตับก็เกี่ยวค่ะตับเนี่ยยกตัวอย่างยาลดไขมัน
แล้วตับอะค่ะอืม
อืม
เอาตับเนี่ยเราเจอว่ามันมีผลประมาณสัก 100% สัก 4-5% จะมีเรื่องของตับอักเสบ
อืม
ค่ะ
แต่ที่เจอ1เคสในชีวิตนี้เจอ1เคสค่ะกินยาไขมันมา20 ปีกล้ามเนื้ออ่อนแรงโดยไม่ทราบสาเหตุ
อื
คุณหมอให้เหตุผลว่าสงสัยคงเป็นเพราะยาไขมันที่กินมานาน
ม
อื
อ๋อ
โอ้คนไข้นี่แบบคนไข้แบบอยู่ในมือหมอตลอดเวลาไม่ไปไหนด้วยนะคะวินัยเปี่ยมล้น60
ม ช็อก
ปี
อืม อืม
วินัยออกกำลังกายตลอดฟิตเนสตลอดอยู่อ่อนแรง
อืม
คุณหมอว่าคิดว่าเป็นผลมาจากผลข้างเคียงจากยาครับ
อืม
ถ้าเดือนหนึ่งกินสัก2 เม็ดนี่จะมีผลอะไรไหม
<laughs> ไม่ควรกินค่ะคืออย่างที่บอกค่ะทำไมต้องกินอันแรกก่อน
ฮะ
อืม
ไม่บางทีบางเดือนบางเดือนแบบว่าเอาไม่อยู่เออแก้ปวดเออ
แก้ปวดเหรอแก้ปวด มันก็จะมีแก้ปวดให้เลือกอีกถ้าสไตล์สมมติว่าหมอใช่ไหมคะแก้ปวดของเราก่อนของเราคือ
เออ
fish oil น้ำมันปลาก่อนไหม
อืม
คือเราจะใช้กลุ่มสารอาหารก่อน
อื
อืม
ม
สมมติปวดตรงนี้ประคบก่อนไหมน้ำอุ่นก่อนไหม
อืม
ทำอะไรที่แบบไม่เสียหายเข้าไปข้างในไม่ใช้ยาก่อนนะคะเอาไม่อยู่แล้วคุณหมอมันต้องกินยาแล้วเอาก็กินได้แต่กินแล้วก็ต้องดูว่าเวลากินยาตัวนี้มันมีผลต่ออาหารอะไรบ้าง
อืม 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 อืม
บางเคสมีกินแคลเซียมอยู่ยาตัวนี้แคลเซียมมันตีกันไหม
อืม โอ
อื้
มันตีกันหรือเปล่าเอาเหล็กมาพร้อมแคลเซียมมันลดการดูดซึมหรือเปล่า
ม อืม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่ก็มักจะข้ามเรื่องพวกนี้ไปเลยนะคะ
ทุกเรื่อง
กินไปเลยละกัน
อืม
กินเลย กินปุ๊บไตมาแหละตับมาแหละ
<laughs>
อืม
เจอแบบหลายเคสมากค่ะกินพารา
โอ้โอ้โอ้ นี่มีคนหนึ่งเออเขาเป็นมีเพื่อนพี่คนหนึ่ง ตอนหลังเริ่มไปฝังเข็มเพราะเขาเป็นไมเกรน
ค่ะ
เออเขาเป็นแล้วเขาก็กิน พาราด้วยตัวเองหลังๆพาราเอาไม่อยู่
อืม
ก็เลยนางก็เลยไปฝังเข็มหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ยังไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาดีกว่าค่ะดีกว่า ลดการใช้ยาไงก็ดีค่ะอืมไม่แนะนำ
อืม เนี่ยอย่าง โอ๊ยวันหลังชวนม่านคุยเรื่องไมเกรนดีกว่าเฉพาะเรื่องนี้เลยเพราะว่าพี่ว่า
ได้ค่ะพี่การ
เออ
คนเป็นเยอะ
อืม
เออ
อ๋อได้
อะไร
ได้
ได้ได้
อย่างเงี้ยอืม
เลย
ค่ะอืม
อ่ะอันนี้กลับมานี้ก่อน
ค่ะ
คือ ทางที่ดีมาคุยกับหมอ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะและทีนี้อยากถามคุณหมอว่าแล้วการฟื้นฟูสุขภาพอะค่ะควรทำแบบไหนเพื่อที่จะลดการรับประทานยา
จ้ะ อืม
อื
อืมโอ้ยนี่ก็เจอบ่อยค่ะ
ใช่
ม
สมมติว่ามาเลยเอาเหมือนกันเมื่อกี้วิตามินกองใช่ไหมคะอันนี้ก็ยากองตัว1 2 3 4 5 7 9 10 แบบเนี้ยเราจะดูว่าโอเคเคสนี้พร้อมปรับกับเราไหมถ้าสอนไข้พร้อมตัวยาตัวแรกสมมติว่าเป็นเรื่องของน้ำตาลอะเราใส่ตัวที่ช่วยลดน้ำตาล
อืม อืม อืม
ระดับน้ำตาลไข้ดีขึ้นไข้สามารถค่อยๆลดยาได้
อืม
ค่ะ
อันนี้เจอบ่อยมากเรื่องของไขมันอ่ะปรับไลฟ์สไตล์การเคลียร์การทำให้ไขมันตัวใหญ่เป็นตัวเล็กๆสิเคลียร์ได้ง่ายอันนี้คือตัววิตามินที่เราฉีดนะคะแล้วก็พอคนไข้
อืม อืมอืม
follow up ติดตามโรงพยาบาลอ่ะค่าไขมันลดลงอ่ะลดยาหน่อยเห็นภาพไหมืคะความดันโลหิตเนี่ยเพิ่งเคสที่ผ่านมาเลย
อ ม อืม
จาก140 ทำกันไปประมาณสัก30ครั้งมันเหลือประมาณ110
อืม
120บางครั้งลดวัดได้100หมอก็บอกว่าพี่คะหมอว่าไปปรึกษาคุณหมอโรงพยาบาลนิดนึงนะเราหยุดยากันไหม
อืม
อืม
หรือเราสลับลดปริมาณหน่อยไหม
อืม
เพราะว่าความดันมันเริ่มดำอะค่ะแล้วกินยาอีก
อืม โอ้
เพราะฉะนั้นคือจริงๆเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งเราเนี่ยเรามั่นใจว่าเราสามารถช่วยคนไข้ในการปรับให้ลดยาได้ดีเพราะว่าคนไข้มีวินัยร่วม
อืม อ
วินัยคู่
ื
แล้วก็พอมาที่เนี่ยค่ะ
ม
หนูว่ามันมีจุดดีตรงที่เราได้คุย
อืม
เราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยทำไมพี่ปรับไม่ได้นะมันจุดไหนนะอะไรที่เราจะไปช่วยได้บ้างคนไข้ก็สามารถที่จะสุขภาพดีได้เร็วขึ้นกว่าที่เขาไปทำผิดทำถูกด้วยตัวเขาเองคนเดียวแบบนี้ค่ะหรือ social search
อืม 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 อืม
เจอบ่อยมากอ้าวหมอพี่เห็นเขาบอกว่าเขานะใครนะคะ
อืม กูเฮียกูเฮียกู
เขานะใครนะพี่
อ่าเฮียกูเขาบอกอืม
เขารู้ผลเลือดพี่หรือเปล่า
อืมอืม
แบบนี้ค่ะนี่เจอบ่อยมากเวลา search อินเทอร์เน็ต
อืม
แล้วเอามาประหยัดเขาเรียกนะประยุกต์ใช้กับตัวเอง
อืม
เพราะว่าฟังแล้วก็คือแบบว่ายาจริงๆฟังปุ๊บเอ้ยทำไมมันมีแต่โทษแต่จริงๆแล้วยามันก็มีข้อดีของมันนะคะ
โอ้แต่
ใช่ค่ะ
อืม
เพียงแค่ว่าเราต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องว่าจะใช้
ใช่ ถูกต้อง
อืม
แบบไหนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหมอ
จริงๆทั้งยาทั้ง
ถูกต้อง อาหารเสริมถูกต้องค่ะ
วิตามินอาหารเสริมอืม
ใช่ค่ะ
กินผิดตับอักเสบได้เหมือนกันแต่ก็ไม่เร็วเท่ายา
อืม อืมถึงได้บอกว่าต้องเริ่มต้นจากเดินเข้ามาที่ BAAC เพราะว่า tailor-made จริงๆ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันก็
ใช่
อืม
จะช่วยเราก็จะรู้ว่าโอเคจริงๆแล้วการที่เรารักษาที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราจะเราก็ไงเราก็ต้องเลี่ยงการทานยาไม่ได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่คุณหมอแพทย์แนะนำ
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยบางทีการทานสะสมมากๆมันก็ทำให้มีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการเป็นโรคตับหรือว่าโรคไต
อืม
ใช่
ขึ้นทีเนี้ยการที่จะทำให้รักษา
อืม
balance ให้ร่างกายเรา cover ดีทั้งหมดได้เนี่ยคือเราก็จะต้องเลือกทางเลือกด้วยว่าโอเค
อืม
ลดยายังไงเพื่อไม่ให้กระทบกับที่แพทย์สั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
อ่า
อืม
ใช่โอ้โห
ใช่
วันนี้คุยก็ได้ประโยชน์เนาะสำหรับยิ่งคนที่กินยาเป็นประจำกินยาเยอะๆ
อืม
วันนี้ฟังแล้วคุณต้อง
ใช่
ฮึก่อนว่าเออ
ต้องดูแล
กินทำไมนะ
อ
ต้องดูในที่บ้านคุณแล้วว่าโอ๊ย
ืม อืม
วันเนี้ยฉันกินยาอะไรไปบ้างแล้วใช่ในรอบ 3
ใช่ค่ะใช่
อืม
เดือนในรอบ1เดือนเนี่ยคุณทานยาไปแล้วกี่เม็ดกี่รายการ
หิ้ว หิ้วมาทั้งตะกร้าเลยนะคะแล้วมาหาหมอหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะโอ้สำคัญสำคัญสำคัญขอเอาตะกร้ามา
ใช่ค่ะ มาปรึกษาคุณหมอหน่อยได้ใช่ไหมคะ
โทรเข้ามาก่อนดีกว่าหลังจบรายการเบอร์อะไรคะน้องม่าน
02-277-2818 ค่ะหรือ
อ่า
083-016-5141 หรือว่า add ไลน์ก็ได้นะคะที่
อืม
ID @line @BAAC ค่ะ
โทรเข้ามาเมื่อจบรายการคุณจะได้เข้ามาปรึกษากับคุณหมอฟรีเลย
ใช่ ปรึกษากับคุณหมอนะคะว่าโอเคยาที่คุณรับประทานนั้น
อืม
มันเหมาะสมหรือเปล่าหรือว่าคุณทานมากเกินไปหรือว่าคุณอยากจะทานวิตามินเสริมอาหารตัวไหนให้มาช่วยให้การทานยาคุณลดลงเนี่ยค่ะก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะ
อืม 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 วันนี้ได้ประโยชน์มากมายค่ะในเรื่องของ การกินยา
ใช่แล้วค่ะ
นะขอบคุณหมอหน่อยมากค่
ขอบคุณค
ค่ะสวัสดีค่
ะ
่ะ
ะ
ติดตามรู้ไวไม่ป่วยได้ทุกเที่ยงวันพุธนะคะทาง PSI SARADEE ช่อง 99 ค่ะดูไม่ทันรีรันอีกรอบนึงวันพุธเหมือนกันค่ะตอน 5 ทุ่มเลยแต่ถ้ายังดูไม่ทันอีกตามไปดูที่ YouTube KanClub ค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ